นั่นแหละครับ วันนี้ทีมงาน เบาจาครับ เอ่อได้ปลามาครับอืม หลังจากโอขาจุ่มน้ำนะครับ <laughs> ที่ครับ นี่เราบอกปิ่งๆเลยครับเนี่ยครับ นี่ก็ตัวนี้ก็ ไม่ไม่อยู่เหียกิ๊บกิ๊บกิ๊บอยู่ครับนะ อันนี้พันขวนกำลัง ถอดเกล็ดถอดอย่างอยู่ นี่กุ๊กไงครับนี่หัวหน้าค่ายครับ หัวหน้าผู้ช่วยครับ เออ มื่อนี้ได้ไปคือบ่ทันปากมันนี่ ฮะ มื่อนี้คือบ่บ่แป๊บแป๊บ
มือฉันแป๊บปะเนี่ยวะ
จี โอ้ยบ่ได้มันบ่ทันได้แป๊บแป๊บบ่ทันได้ยานะครับ เอา ยันข้าวเด้จี เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวแก่ข้าวมาให้ ถอดเกล็ดครับ นี่ครับ
ผมควรแล้วเจ้าเอ็นจะกันแพ้ขี่เด้
อ่าเอา
เอา แบะแบะเลยเนาะ
ขี่ไป ไปขี่มันออกตัว
เอานี่ก็แล้วแต่ตัวอืมมาขมวะมาขมวะกัน
ไม่ไปแตกแต่ นี่ไปแตกแต่ เตาไฟฟ้า
เออ
มีตรงนี้ใส่ปะ
เออมันนี่เรียนมาหาดอกเออ
จบแล้ว
ตอนได้มูลมาซื้อเหมือนอีก
ทีมงาน จัดการก่อนโอ้ ครับไป หาถุงมาใส่ขี่ใส่ยังเอาโอเค รออบครับนี่ เอาครับมานี่ก็ได้ วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับ ปลานิลของเราครับ นี่ครับ มีตัวเป่งๆเลยครับต้องฝ่ามือพอครับ มาครับ มาอบใช้หม้ออบครับ กินกันครับผมก่อนที่ออกดำเนินการครับเอาขอดำเนินการครับ เกียร์ใช่ไหม ไอ้มือเจ้าน่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมใส่นะ
ใช่เลย
หมอตะไคร้ไหม
มันมันมันบ่แม่นหยังจ้ะ
เผา
โอ้ก็ใส่ไปตัวมันยังหอม อืมนี่เนี่ยอันนี้ทุบแล้วไหมตะไคร้
ใช่ก็ได้
อืมใส่ไปเลย
โอ้ยหัวหัว นี่ครับ ปลานิลอบ เกลือ เอาบาดเนี่ย พอดี เอาฝามาปิดนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่
กลายเป็นนิ้วปลา
เอาครับ รอสักครู่ครับพี่น้อง เออเดี๋ยวมากินกันครับ นี่ครับ อืม มาครับมาครับพี่น้อง เอาไหมเอาไหม
อ่าผมที่ลง หาไต่เขียดไต่กบ ไต่เขียดไต่อึ้งเรื่องครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ผมผมผมกำลังสิกินข้าวจาก สองต้องทำกันครับอืม
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันก็จะเขาสองทุ่มแล้วครับ
อ๋อครับ
อืม ผมว่าผู้ละขึ้นโคกขึ้นป้าผมนะครับ
อ่าจะออกเดินทาง
อืม จะออกเดินทางไปผู้ละขึ้นโคกขึ้นป้าครับอืม
อ่าพระพระสังจะออกตามหาลีลาวดี
แม่อันอยู่
อ่า ว่าเดี๋ยวจะออกเดินทางก่อนมานี่
อ่าก็ก็ต่างคนต่างไปนะครับอืม
อ๋อ
ผู้ละแถวๆผู้ละครับพวกพวกโคกกับป้าผู้ละ
ครับ จะตามหานางจนสุดหนทางคนเดิน
แม่ไม่ไม่งามพี่ต้องเดินตามหานางให้ได้
เออ สวัสดีครับผมบ้าวจาครับ วันนี้ก็ที่ออกเดินทางสวัสดีครับพี่น้อง เอ่อ
ครับ
ครับบ้าวกิ้วครับอ่าอยู่ออกพื้นที่ครับวันนี้
ครับ ครับ วันนี้ก็ออกพื้นที่หาหอยเชอรี่
อ่า อ่า หาหาเดี๋ยวโยนให้กินครับ เอาหัวหน้าค่าย
อ่าผมผมลงพื้นที่กันนะครับ
อ่าเอา
เวลาออกเดินทางครับ
ครับออกเดินทางครับอ่า นี่ก็เจอพันขวัญครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะออกไป
วันนี้ออกหาล่าหอยแล้วบ่ครับวันนี้หาล่าหอยล่าเขียดอีโม่ไปแล้วบัดนี้ครับ
ครับ
มาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าครับเอา
มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยว เบิ่งกันอยู่ที่ห้วยบัดนะครับ
ครับเอา
กำลังกำลังจะไปหาครับ
ครับเอาไปติดตามครับผมพี่น้องเอาวันนี้ทีมงานเขาจะออกเดินทางครับ ไป เอออุปกรณ์แล้วครับโอ้
เบิ่งเบิ่งเพิ่นขึ้นมาหาของกับแก่
เออ <laughs> อ่าตัวทีมเบิ้งเผินๆคือคนไปของกับแก่แท้คนข้างหลังกันไหมเอออ่าตัวเดี๋ยวน้ำใส่กับกับแก่ไปล่ะ ไปแล้วครับโอ้นะครับเอาติดตามไปครับวันนี้ครับเอาออกเดินทางครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ฮอดพื้นที่แล้วเอาเก็บ อาวุธก่อน เอาทักทายพี่น้องเนี่ย
มื้อนี้ผมผมฮอดพื้นที่แล้วครับ อัน สิลงพื้นที่แล้วครับ หาไต้บักหอยครับครับไต้เขียนหมูครับ อืมอ่าจะจะว่าสิ่งนึงครับผมผมผมหาอยู่หากินแบบนี้นะครับอืมลงพื้นที่หาไต้เขียนหมู
มาหายังครับมื้อนี้
หาไต้บักหอยครับ
อ๋อ
ไต้เขียนหมูครับ
อ๋ออุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยไป
อุปกรณ์มีแล้วครับ
โอเค
อุปกรณ์เพียบ
เออ
อ่า
มีปืนกลมีดระเบิด
ว่าพอถึงมันนั้น
<laughs> โอเคครับเอาวันนี้ติดตามไอ้หัวหน้าลมช่วยครับนะหัวหน้าคาลมเฮาครับ เอามือนี้มาเดี๋ยวพาไปเลยเอาเจ้าจะไปน้ำนี้จะเฝ้ารถ
ว่าหาใต้แล้ว
เจ้อยู่ผู้เดียวเลี้ยวหลังเรื่อยเด้อเด้อ
ว่า
อ่า
มึงมึงเขียนหมวกกันไหม
เจ้โอ้ครับย้ำคำยังขึ้นนะพาพี่น้องมาเล่นย้ำ ขึ้นครับนี่ครับบรรยากาศ นี่อ่า
อ่าแบบนี้ผมก็ลงพื้นที่ครับ
อ่า อ่าเก็บถุงปุ๋ยหอมเด้อถุงปุ๋ยหอมเด้อ
ว่าพี่นี้
นี่ถุงปุ๋ยอ่ะ
ว่าที่นี่
เออถุงปุ๋ยไหม ถุงปุ๋ยใส่ย้ำ
เฮ้ยมึงเอาทุบไปเลย วัน
เอา ว่าเป็นพ่อเราสิบ่นี่
วัน
เอา
มึงเอาถุงไปทำมัน
เอาทีมงานว่ามันได้แล้วสิครับ นี่ได้มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอยครับ เอามาบดแบบอันหัวหน้าต้องช่วยมาเที่ยวกัน นี่ปล่อยมาหอดได้แล้วครับนี่ โอ้ยเปรี้ยวปากจังเนาะบัดนี้พี่น้อง อืมเอาหมดเลยเด้อเนี่ยจะจงไว้เด้อนี่ หัวหน้าช่วย ใส่ลูกโอ้ย นี่แหมเอาเออเรามีผู้ใส่แทนครับอืม
เดี๋ยวยังหามึงเขียนหมูกัน
ครับหอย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 
เออ นี่ครับอืม
นี่คือหอยหน้าเต็มเต็ม
อืม
หน้างามงามคือคนงามงาม
เออ เอาเอาไปแกะตื้มกันว่าคือเอาหน่อยๆไว้ เออ นี่ครับ
เห็นไหมมันน่ะ
ส่วนบ่าวจิ๋วกำลังดำเนินการครับเพราะว่าเพิ่น ใส่ไม้สาวยาวๆตักเอาปันแย่งไข่มดแดงนะครับนี่ เห็นเลย เห็นเห็นว่าได้ก็บอกได้ไหม เออ จะไปยังไง ไม่ได้ครับ เบ็ดหัวหน้าโอ้ใช่ไหม อันนี้ครับเดี๋ยวมาเก็บก่อน
อ้าว
เอาเพี้ยวก่อนเก็บบ่ เก็บปุ๊บ โอ้
อืม
นี่ครับพี่น้อง
ไม่เป็นดิ
อืม
โอ้ บอกให้อัน
หอยผสมนี่เนาะ
ท้อง อืม
เชอรี่ผสมมัน ปังหมดฮะ
บ่มันเป็น
ฮะ มันเชอรี่เลย
มัน ทะเลคนละอย่าง
ดิหอย
อันนึง
หอยยังนี่หอยยังนี่
ทะเล
หอยเชอรี่บ่
ครับ มันคนละสายพันธุ์กันปะ
โอ้
อันนี้
เสื่องกันอยู่ตัวนี้
อันนี้จูบกัน
นี่หอยเสื่องกันครับ ให้จูบกัน
อืมมันจูบกัน
เอ้
อันตัว
ย ดึงออกมึงดูดึงออกมึงดู
ตัวนี้จะเป็นตัวเมียตัวนี้ตัวผู้นะครับนี่
เออ อ๋อ
นั่นนี่
นี่ลีครับนี่
นี่ตัวผู้
ไอ้มีหัวคุ้ยมันครับ
ตัวเมียนี่สิตัวนี้ก็
อ๋อ
ตัวผู้สิตัวน้อยกว่า
ครับ เอ้ย
น้ำแตกเลยเห็นมัน
น้ำแตกจาก <laughs> มาขัดความสุขเขาอีกแล้วเอา อาหารการกินครับพี่น้องเออบอกหอยครับเอา ติดตามทางผีไปน้ำครับ พาพี่น้องมาหลินน้ำคำน้ำขึ้นนะครับ ตัดออกเป็นบางฉากนะครับบางฉากก็เห็นบางฉากก็ไม่เห็นนะครับอ่า อ่าอันนี้คือให้เป็นว่าหาเป็นวิธีการหานะครับ หอยจูบเพื่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่โอ้ ไปแล้วครับทั้งหมดทีมงานเขาครับ ตามมาครับพี่น้อง นี่ก็กำลัง พากัน เอาหอยอยู่ครับ นี่ครับ อ่า ตากโอ้ได้แล้วได้ครับได้แล้วครับ หอยครับหอยหอยหอย อืมนี่ครับ นี่ใส่ใส่เพิ่งดู อืมครับเตรียมเตรียมเลยครับนี่ เอา ใส่ถุงต่อครับ เตรียม มาญาแล้วครับคนข้าวเดียวครับ อย่างมาท่านตัวได้เยอะแล้วครับเออ อาหารการกินอีสานครับอืม โอ้ สะสมแต้มไปเลยครับเอา ตามไปครับมื้อนี้สิได้ทำใด ครับ มาครับพี่น้อง ครับน้ำเว้นเป็นปลาครับน้ำขึ้นเป็นหอย อ่า
โอ้เชิงกันอีกแล้วเด้อบัดนี้บัดนี้ถึง้
โอ
ถึงทั้งก้นบัดเนี่ย
อืม
เอาท่าดักบัด
แม่ เอาทั้งหัวทั้งดักอืมจูบไว้ว่าเห็นไปใส่เลย
อืม อืม
เออปล่อยไล่ไล่เลยไปดิ
ติดตาม มันน่ะ
มันก้มขืนตัวนี่
คุยมันน่ะคุยมันน่ะ
อืมเจ็บ
อืม
ว้า
อ่าบักหอยก็แซ่บเลยครับเนาะ
ทีแรกก็
เออ
ทีแรกก็ดูดักก่อนละ
บักหอย
<laughs>
อ่าเป็นไงครับผมก็ย่างไปหมอลำหมอลำหาแขกก็ท่านเห็นตัวอยู่ครับ
เจ้
อืม
เอา
หาเขียนได้มัวอยู่ครับ
เอ้เรียกตัวไป
ว่าท่านเห็นยังตัวอยู่
เจ้เอาย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อยอ่ะ ทีมงานครับ หัวหน้าบุญช่วยครับนี่ ตามเพิ่นไปครับ เอ้เพิ่นว่า นี่ครับ มาแล้วครับ พี่น้องโอ้ นี่ลงผืนเลย อืมพี่ครับ พี่น้องหอย นี่ครับของอยู่ของกินอีสานเฮาครับ
อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่ครับ นี่ เตรียมเลยครับ อืม
อ่าอันบักหอยนะครับเด้อ
อ่า
เนี่ยบักหอยครับเนี่ย
ที่
บักบักหอยสุริครับ
อืม
บักหอยสุริครับ
ครับนะ
อัน ของแซ่บอีสานครับ
ครับ
บ่มือโซ่มือโซ่เสียไปก้อยครับ
ครับ
บ่ เมื่อไรเมื่อไรกินน้ำปลาตะปลากับเขียดอะไรก็เปิด กินบักหอยก่อนครับอืม
อ่า อ่า ก้อยเนาะ
เอาผมก็จะไปก้อยนะครับมือโซ่ก้อย
เออ เอาเดี๋ยวจะทำรายการอาหารต่อไปอ่ะ
ก้อยกินครับบัก บักสี่ศูนย์ครับ
โอ้เข้ากันเลยบ่เนี่ย จะไปนะ เอาไปเฮา
เสียไปนะหาเพิ่นได้เห็นเหรอ
เออไปย่างต่อไปเฮา ไปแล้วครับนี่ก็ทีมงานก็ออกมาซอยกันหลายคนครับอ่า ปึ๊บ อืม หาอยู่หากินครับตังเป็น พี่แหลกครับลูกเมียบ่มีครับ อ่าเบาๆข้างบ้านไป หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา